กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพฮักทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องต่ายสาวลาวมื้อนี้ต่ายเองก็บ่มีหยังหลายเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อข้าวแลง อัปเดตคลิป หน่อยหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายเว็นหั้นนะก็เลยต้องมากินข้าว มื้อนี้บ่มีเมนูหยังเนาะเสนอเมนูอาหารไทยเป็นแบบเมนูที่มักมักมักเลยว่าของโปรดก็ว่าได้เนาะ นั่นก็คือ แกงเขียวหวานปลากาย ปลากายนี่ก็ ถ้าประเทศลาวนะเพิ่นจะเอิ้นว่าปลาตองกาย แต่ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นปลากาย <laughs> นี่ข้าวตายหลายเดะกินผู้เดียวเดะนี่ กินหลายเนาะ กินหลายหลาย เดี๋ยวตายเทขอตักแกงก่อนเนาะ แกงปลากายหน้าตาก็จะประมาณอร่อยอร่อย แกงเขียวหวานคือกระปุ่นนี่เนาะคือน้ำกระปุ่นคือน้ำขนมจีน แซ่บๆเนาะ เอาเทลงไปเลย น่าจะเป็นหน่อไม้เนาะอันนี้แซ่บๆ เอาเทลง อุ๊ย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 ลาดก้นลาดหัว มากินกันเลยหลายๆสิกินหมดอยู่บ่นี่ น่าสิหมดเนาะหิวข้าว กินนำกันเด้อ แกงเขียวหวานเป็นอาหารไทยที่ตายมักมากมากมากเนาะถ้าเป็นแกงเขียวหวานนี่มัก แบบกินกับขนมจีนก็ได้กินกับข้าวก็ได้เนาะ ถามว่าอยู่บ้านเคยกินบ่แกงเขียวหวานบ่เคยกินเนาะ บ่เคยเฮ็ดกิน เดี๋ยวมื้อบ้านสิลองแกงให้แม่กินเลาคือสิติดใจอยู่ แต่เลาสิบ่ติดทรงสิหวานๆนี่แหละ แซ่บแกงเขียวหวานจะแกงเป็นเนื้อไก่ก็ได้หรือว่าเนื้อปลาตองกายเพราะว่าบ้านตายนะมีปลาตองกายแบบนี้หลายๆ ปลาตองกายแบบนี้ก็ เฮ็ดได้หลายเมนูเด้อยู่บ้าน เอามาเฮ็ดลูกชิ้นกิน แล้วก็ มาทอดเด้พี่น้องมาผักๆแล้วก็ตำใบหัวสิงไคกระเทียมโอ๊ยเฮ็ดได้หลายเมนู ตายมักเฮ็ดแบบทอดกินให้มันแซ่บเนาะ คันเฮ็ดคันต้มคันแกงเฮ็ดบ่ได้เนาะปลาตอง ก้างหลาย บ่มีไผต้มไผแกงปลาตองดอกมันมีแต่เอามาลาบแล้วกินแล้วก็ เอามาเฮ็ดลูกชิ้นแบบนี้แล้วก็เอาไปทอดเนาะ ปลาตองแซ่บอยู่พี้เขาจะเอิ้นปลากาย <laughs> แต่อยู่บ้านเอิ้นปลาตองหรือว่าถ้าเป็นปลาตองตัวใหญ่ก็ปลาตองกาย ตอนยังบ่ได้มากรุงเทพก็เห็นอยู่ดอกเมนูแบบว่าแกงเขียวหวานแบบนี้เนาะในโทรทัศน์แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดกินจักเทื่อนะมันเป็นเมนูไทยเนาะแต่ถ้าแถวในเมืองเขาเจ้าก็จะอาจเคยเฮ็ดแต่ต่ายน่ะอยู่บ้านนอกบ่รู้จักดอก มันออกหวานๆเนาะแซ่บกินหลายอ้วนปลาตองก้ายเนี่ยเฮ็ดส้มปลากินก็แซ่บเฮ็ดได้หลายเมนู <laughs> เฮ็ดส้มก็แซ่บเนาะตายอยู่บ้านก็ยึดอาชีพเฮ็ดส้มนี่แหละกับอีแม่แต่กี้ตอนนั้นเรียนอยู่ประมาณม.7 หรือว่าม.6 นี่แหละเฮ็ดส้มปลาขาย <laughs> ถ้าถามว่าเฮ็ดเป็นบ่ส้มปลาเป็นเนาะเพราะว่าอยู่บ้านก็เคยเฮ็ดอยู่ตอนสิมากรุงเทพอะตอนสิขึ้นมากรุงเทพเนี่ยก็เฮ็ดเอามากินบักหลายๆเนาะแซ่บๆเด้ส้มปลาข้าวเหี่ยปากอยู่ยังสิใหญ่อยู่พี่น้องบ้านตายเอิ้นว่าคางหัวเนาะกินข้าวแล้วมันเหี่ยปากแบบนี้ <laughs> ถ้าตายได้เมือบ้านตายก็จะเฮ็ดเมนูแบบว่าเฮ็ดส้มปลาหรือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เบิ่งเนาะเพราะว่าตายเป็นคนมักเฮ็ดกินอยู่แล้วแต่ถ้าอยู่เนี่ยบ่ได้ค่อยได้เฮ็ดปานใดเพราะว่ามันมีแต่เมนูไทยนะอีกอย่างเขาเจ้าก็บ่กินปลาแดกคือบ้านตายนี่เขาเจ้าบ่ได้กินปลาร้าเพิ่นกินแต่น้ำปลาเนาะเพิ่นบ่กินปลาแดกหมดบ้านมีตายผู้เดียวกินปลาแดกแซ่บหมดเลย ขอบใจทุกการติดตามรับชม ไปก่อนเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย